สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยาและช่องสวนเขียวกาญจน์byยาค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ยาก็ได้รับ ต้นไม้นะคะที่ยาได้ F จาก ตลาดต้นไม้ออนไลน์นะคะ คือเป็นต้นขุมทองค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นยอดมงกุฎนะคะ แล้วก็ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือ บอนสีศิลากนกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือ ยอดมงกุฎนะคะ ใบนี้เขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ค่ะ แต่ว่าพอเมื่อวานนี้ยารับทั้งหมดนี้มาแล้วนะคะ ปกติแล้วยาจะต้องเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ แล้วก็ อบเขานะคะ แต่ว่า พอดีว่าเดี๋ยวยาจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะว่า เมื่อเราได้รับ ต้นบอนสีที่เดิมทีนะคะ เขาเลี้ยงมาในตู้อบค่ะ เราจะต้องทำยังไงดีคะ กับบอนสีที่เราไป F มานะคะ ก็เลยเมื่อวานนี้พอได้รับน้องมาก็ยาก็เอาเขามาใส่ไว้ใน ถังเดี่ยวเอาไว้ในตะกร้านี้นะคะเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอาเขาไปตั้งพักเอาไว้ก่อน1คืนนะคะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ก็คือพักเขาไว้คืนนึงเพื่อว่า วันนี้ยาก็จะมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่า เมื่อยา F ต้นบอนสีนะคะ ในตลาดออนไลน์แล้วเนี่ยซื้อขายกันในออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว บอนสีที่เราสั่งซื้อในตลาด ซื้อขายออนไลน์เนี่ยค่ะ เขาจะเลี้ยงกันในตู้อบมาก่อนนะคะ ซึ่งทางสวนเขียวกาญจน์เนี่ย เป็นสวนที่ไม่มีตู้อบนะคะ คือเลี้ยงนอกตู้ล้วนๆเลยค่ะ ก็เลย ค่ะตามมาดูกันเลยค่ะว่าเมื่อยาได้รับบอนสีมาแล้วยาจะทำยังไงต่อนะคะ คือก่อนอื่นเลยนะคะ เนี่ยยาก็ คือเปลี่ยนดินในกระถางก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ คือเดิมทีเขาจะมาเป็นกระถาง เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นไซส์เนี้ยนะคะ แบบเนี้ย แล้วยาก็ ทำการเปลี่ยนดินทุกกระถางเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็เอามารวมกัน2ต้นนี้นะคะ เพื่อให้น้องบอนสีเนี่ยเขาคุ้นชินกับดินของทางสวนเขียวกาญจน์นะคะว่า เป็นดินแบบนี้นะคะ ยาจะไม่ใช้ดินที่ ของเดิมๆนะคะก็จะมีปนบ้างนิดหน่อยนะคะ ซึ่ง ในการปรุงดินเนี่ยอันเนี้ยยาก็จะมี ดินนะคะดินที่ร่วนหน่อยนะคะแล้วก็จะมี มูลไส้เดือนค่ะปนเข้าไปด้วยนะคะรอบนี้พอดีไปซื้อมูลไส้เดือนมา แล้วก็จะมีใบมะขามซึ่งมันติดมาจากทางร้านนะคะแล้วก็ มีใบจามจุรีด้วยปนเข้าไปในนี้นะคะเนี่ยค่ะ ยาก็จะเอาแต่ละต้นลงไปเห็นไหมคะเนี่ย ยาอบไปคืนนึงนะคะเขาสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยขุมทองนะคะ นี่ อันนี้เขาก็มีใบเหลืองไปใบเนี้ยเหลืองนะคะเดี๋ยวยาก็จะตัดใบนี้ออกนะคะเขาเหน็ดเหนื่อยมากับการเดินทางนะคะ 2-3 วันนะคะใบนี้เขาก็ เดี๋ยวเขาก็น่าจะ เนี่ยเขาหมดแรงแล้ว ก็คือส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ยาก็อบเหมือนกันเมื่อคืนนี้อบรอนะคะ เพื่อจะรอมาเปลี่ยนกระถางวันนี้นะคะเนี่ยยาก็ เปลี่ยนดินให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอยาได้รับบอนมาแล้วยาเปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะ ยาก็ จะรดน้ำเขาแบบนี้นะคะ อุ้ย <laughs> รดแบบไม่เกรงใจเขาเลย ไม่กลัวเขาจะเสียหายเลยนะคะเนี่ยรดไปรดให้เขาชุ่มๆนะคะเนี่ย ความจริงอ่ะ ยาจะ อาจจะ ผสม M100 ให้เขานะคะกับ ให้เขาสดชื่นนิดนึง หรือว่าใส่สูตรนมเข้าไปนะคะก็คือนมแล้วก็ M100 M150 นะคะ อาจจะใส่เข้าไปแต่ว่าครั้งนี้คือยังไม่ได้ใส่นะคะเดี๋ยว ยาคงต้องทำสูตรนมตามให้เขาไปเพื่อเขาจะได้ ลำต้นแข็งแรงไวๆนะคะ ค่ะอันเนี้ยจริงๆเราก็ควรจะอันเนี้ยค่ะเอาเขามาแช่น้ำในนี้ก่อนสักพักหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วนะคะพอเรารดน้ำให้ชุ่มแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเอาเขา มาอบนะคะเพราะว่า ถ้าเราให้เขาออกมาเลี้ยงนอกตู้เลยสำหรับบอนสีที่แบบ เขาเลี้ยงมาจากตู้อบแล้วเนี่ยนะคะ เขาอาจจะ ไม่คุ้นชินหรือว่าปรับสภาพไม่ได้ กับ อากาศนอกตู้เนี่ยคืออากาศร้อน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะใบเนี่ยทิ้งใบไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่อบเขานะคะ เขาอาจจะทิ้งใบไปหรือว่ายุบตัวไป ซึ่งมันเสียเวลามากกว่าเขาจะโตมาเท่านี้อีกนะคะ นานมาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะอบเขาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยวิธีการเนี่ยยาก็จะเปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะ ยาก็จะเนี่ยค่ะ เอ้ย อันนี้เป็นตู้อบของทางสวนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบที่แบบเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ เป็นแบบตะกร้าเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบนอกตู้ก็เลยไม่ค่อยจะมีความจำเป็นในการใช้ตู้อบสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นำขุมทองมาวางไว้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เนี่ยตะกร้าเนี่ยที่เราซื้อเนี่ยค่ะ ถ้ามันมีพื้นตรงนี้นะคะ มันมีพื้นที่น้ำไม่สามารถออกไปได้ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง หรือเราจะหาจานรองมาลองตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย หาจานรอง แบบนี้ แบบนี้ก็ได้อะนะคะ จานรอง เดี๋ยว ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำในจานแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นนี้ เอ๊ะ ต้นนี้เราเอาใส่ตะกร้านี้ดีกว่านะคะ มันจะสูงกว่านะคะ แล้วต้นนี้เราก็เอาขุมทองไว้ตะกร้านี้นะคะ แล้วก็อันนี้ยอดมงกุฎเอาไว้ตะกร้านี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย ใบของเขาจะชนกับตรงนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาไม้ค้ำตรงนี้มารัดเขาเอาไว้ ตรงนี้มารัดเขาเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าใบเขาชนขอบตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวใบเขาจะช้ำนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องเดี๋ยวหาไม้มาค้ำไว้ก่อนนะคะ อันนี้ แล้วก็มีต้นนี้นะคะ ศิลากนกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะหาไม้มาค้ำเหมือนกันนะคะ เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ คือบอนสี3ตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นที่แบบค่อนข้างมีราคานิดนึง เดี๋ยวนะคะ อันนี้ ไม่น่าจะใส่ได้2ต้นนะคะ ยาก็ใส่น้ำเอาไว้แล้วที่พื้นนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวยาก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวยาจะหาไม้ค้ำมารวบตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ยาก็หาไม้มา ค้ำเจ้าบอนต้นนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขานี่จะไม่โดนขอบตะกร้าแล้วนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้ว เราก็ขังเดี่ยวเขาเอาไว้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ปิดมานะคะ แล้วก็ ไม้ค่อนข้างสูงนิดนึง เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เราก็ พันเข้าไปตรงนี้นะคะ มือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวคลิปตัวนี้อ่ะคลิป <laughs> ตรงนี้เข้าไปไม่ถนัดเลย เนี่ยคลิปให้รอบเลยนะคะ นี่เป็นอันว่า เสร็จ คลิปเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยสามารถเข้าออกได้นะคะ ซึ่ง เราไม่ต้องเปิดมารดน้ำเลยนะคะ อันนี้ คลิปอ่ะคลิปสมมติว่าคลิปเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยาจะมาทำอีกครั้งหนึ่งให้มันมิดชิดนะคะ ไม่ให้อากาศออกได้นะคะเนี่ย แล้ว ส่วนอันนี้นะคะ ต้นนี้ ยาก็จะมี เนี่ยค่ะ ถาดรองตรงนี้นะคะ ใส่น้ำประมาณสัก1 เซนติเมตรค่ะ ไม่ต้องเยอะ หรือว่า2 เซนอะไรไม่เกินนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าที่ยาประดิษฐ์ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วยาก็ปิด ด้วยถุงหูหิ้วนะคะ เป็นถุงใบใหญ่ๆอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้มันมีพลาสติกแล้วที่ยาทำนะคะ ยาก็ อ่ะ ปิดแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เนี่ย เป็นตู้อบแบบ ขนาดจิ๋วนะคะ เนี่ย เราสามารถตั้งเอาไว้ ในที่ร่มนะคะ ที่ร่มลำไรนะ หรือว่าใต้อาคารหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันไม่โดนแดดโดยตรงนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยาก็จะอบไว้ประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ซึ่งต้นของยาใหญ่แล้วนะคะ ดูตามขนาดนะคะว่าถ้าต้นเราใหญ่แล้วเนี่ย อาทิตย์หรือ2อาทิตย์เราก็เอาออกมานอกตู้ก็ได้นะคะ ให้เขาปรับตัวกับอากาศภายนอก แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย F บอนมาซึ่งต้นเล็กกว่านี้นะคะเนี่ย ซึ่งต้นเล็กกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ควรจะอบสัก3อาทิตย์หรือว่า4อาทิตย์นะคะ แล้วค่อยให้เขาออกมานอกตู้นะคะ ค่ะ ซึ่งยาก็บอนสี อันนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ยาก็เลย จะต้องดูแลเขานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาไว้นอกตู้เลยนะคะ ถ้ายาเอาไว้นอกตู้เลยเนี่ย มันจะมีปัญหาแน่นอนว่าเนี่ย ยาเคยละ ที่ตอนที่ยังไม่มีตู้อบนะคะ ตอนนั้นนะคะ ยาซื้อเนี่ยเจ้าเนี่ยมานะคะ สตรอเบอรี่มานะคะ สตรอเบอรี่สตาร์นี้มา แล้วยาก็ไม่อบก่อนเลยนะคะ คือมั่นใจมากไม่อบ ข้อเสียของมันก็คือ พอมันมาสตรอเบอรี่สตาร์เนี่ย คือเขาเลี้ยงในตู้อบด้วยใช่ไหมคะ เวลาเขามาเจออากาศภายนอกเนี่ย ที่สวนเขียวกาญจน์นะคะ เจอทั้งแดด เจอทั้งฝนนะคะ อากาศแปรปรวนมากๆนะคะ เนี่ยทำให้ใบเขา เหลือง ตอนที่รับมาใหม่ๆนะคะ เหลืองแล้วก็ทิ้งใบไป นะคะ แล้วก็ยุบตัวไปเลยค่ะ ใจหายมากๆเลยยุบตัว คือคิดว่าจะเสียเงินฟรีแล้วนะคะ <laughs> ยุบตัวไปแล้วก็เนี่ยฟื้นขึ้นมาเนี่ยยังไม่เท่าต้นเดิมที่ยา F มาเลยนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อบ ไม่เข้าตู้อบหรือไม่ใส่ถุงอบนะคะ เพื่อนๆจะเจอปัญหานี้เลยค่ะว่า กว่าจะเลี้ยงโตกว่าเวลาเขายุบตัวไปแล้ว กว่าเขาจะโตขึ้นมาเนี่ย เสียเวลา มากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะ ครั้งนี้ยาก็เลย อบ ไว้ก่อนเลยค่ะ พอเขาแข็งแรงฟื้นตัวจากการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อย มาแล้วนะคะ แล้วก็ ปรับสภาพ ให้เขาแข็งแรงขึ้นมาแล้ว ค่อยเอาเขาออกจากเนี่ย ตะกร้าขังเดี่ยวนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น วิธีการอบของยานะคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีตะกร้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาถุงหิ้วขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นถุง ขนาดใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เราสามารถหาซื้อถุงแบบนั้นได้ที่ร้านขายขนมปังที่ทำพวกขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีถุงขนาดใหญ่ขายนะคะ เราก็ไปซื้อถุงนั้นมา แล้วก็หาจานรองให้กับ บอนสีนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาใส่ถุงใหญ่ๆนั้นลงไป แล้วก็ผูกปากถุงให้แน่นนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ วันนี้ ยาก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ยาด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มาทักทายนางไหมก่อนลานะคะ สวยงามมากๆ